มันมีกันไม่ครบอ่ะไอ้เฮียรอบเนี้ย
วิ่งไปไม่ได้วิ่งไป
มันไม่ครบเหรอพี่
ปีนเนี่ยปีน
เออ
ปีนปะ
แต่ผมว่ามันยัดวะ
ตายตายตายหนึ่งไอ้ขาว
ยัดอยู่แล้วตู้เต็มเลย
ตายไปหนึ่ง
ไม่ไหวยัด
วิกฤตอย่ามาชี้จ้าขอร้อง บ้านแดงมีชัวร์ตรงนี้
เขาได้ขาวแตกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยหน้าจอดับ
กู login เกมไม่ได้อะ
ไม่ใช่หน้าจอดับเฮ้ยหลุดพี่บอส
ไอ้คิดไอ้กัสเองลอง login ดิเอง login ได้ปะ
ตาสองหัวตาเลยเนาะ
ล็อกอินทำไมวะพี่ fail
อืมใช่ไหม
เออคืออะไรอ่ะ
มาดิเฮียคนเดียว
มา
ยิงเย็ดอีกเอ๊ะ
ฉันไม่อยู่ ต่อไป
ก็ได้แล้ววะ
เหี้ยต้อง บูทซาบะ ไม่ใช่ละออกหน้าปลาปลา
มันบอกลองเข้าดูครับทำไม่ได้ไอ้เหี้ย
เมื่อกี้
มันสามารถขึ้นตรงนู้นได้ด้วย
เฮ้ยแพนด้า หลังอันนี้บ้านสลาย
พี่กิตสวยขึ้นไปชั้นราวดิ
ด้ามันสลาย
ลุมเลยลุมเลยไหว
ยิงหัวยิงตัวไปแล้วเมื่อกี้
หัว หัว
อีกตัวหนึ่งข้างรถกูไหม เข้าตึกแล้วเปล่า
ใครก็ได้เอาปืนมาให้ถือกระสอบมันหน่อย
ไปไหนวะ
มาดิ
ไม่แต่เออผมว่าความคิดคนเราแม่งอย่างนี้แหละได้หมดอะ
ตายสอง
ข้าวเงี้ย
ตายสี่
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วเพื่อนขึ้นแล้ว
แล้ว300จะตาย300จะแตก300จะแตกเอา300เหลืองก่อน ไอ้เหลืองตายไอ้เหลืองตาย
เยอะเยอะ
เจ็บห้าแตกเจ็บห้าแตก
เดวิลเจ็บอุ้ยกูโดดออกมาโดนฮัลโหล
นี่มานี่เพื่อน ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เอาเปิดจะตายเปิดตาย
เอาดิ เอาเดวิลดิ เดวิลล่างสุดเดวิลล่างสุด
ไอ้เหี้ยข้างบนเหลือกูคนเดียววะกูจะตายกูจะตาย
เจ็บ
เอาเดวิลก่อนเดวิล
ตายไอ้แดงอีกแดง
ตายหนึ่ง
ก่อนเดวิลเดวิลก่อน
หนึ่ง
เดวิลจะตาย เดวิลเจ็บเดวิลตาย
ตายอีกตายหมดตายหมดข้างบนตายหมด
เอาดิแพ็ค ตาย
ตายอีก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 
ตาย
หมดหมดหมด ไอ้เหี้ยกูยิง
เดวิลอ่ะเดวิลอ่ะ
พี่ได้สมอพี่ได้สมอมา อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ไอ้เหี้ยผมยิงข้างบนแตกหมดเลยอ่ะ
หน้าพี่ไปแปด
ตรงไหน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 
ปั๊มเหรอ
ก็มาตบดีนะเจอคนยิงเข้าไปหน่อยดิเงียบกีบเออแดง ไม่มีอาจจะกิน
เฮ้ยนี่มันอยู่นี่มันอยู่
ไม่อาปาก
นี่พี่มาปั๊มแล้วมาช่วยกิน
ตอนนี้ก็ตอนนี้
มาตอนนี้มาตอนนี้
ตาย
สวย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 ไปเป็นสวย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 
มันยิงไอ้นั่นตายไงไอ้ แอดขาว มันก็มันเร็วด้วยประเด็นก็เลยชอบ
เจ็บ เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งตั้งโลบักผม โวยเอ้ยแม่งตั้งโลบักผม เข้าไปยิงตัวด้านในไปตั้งโลบัก
โอเคผมเล่นแอนแมนกัน
กูจะแตก กูจะแตก ตายมันตาย
ทันนะนะ
มาดิ300
เต้นกูเต้นเอง
มาดิ
มันขอผมอ่ะมันบอกว่าผมโปร มึงจะกับกูไหมล่ะ
ไม่ไหวเพื่อนเกียนชิดสยามเพื่อน
Multi kill.
หนึ่ง เอ็มอะไร
คุณนนท์ไปนอนตอนไหนอะ
ตอนที่หลับตาครับ
เฮ้ย
เฮ้ยผมไม่ตายนะ
พูดอย่างนี้ตายอยากหลับเองหรือว่า ยังไง
สงสัยไม่อยากนอนเอง